สวัสดีค่ะ พบกับบ้านน็อคดาวน์ Channel นะคะ วันนี้ก็มีบ้านมาฝากนะคะ หลังนี้เป็นทรงปั้นหยานะคะ พื้นที่ใช้สอย หกสิบห้าจุดห้า ตารางเมตรนะคะ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง ระเบียง สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องแต่งตัวนะคะ ฝาเฟี้ยมนะคะ อ่า เสานะคะ ก็จะเป็น อ่า เสาเหลี่ยมนะคะ หน้าแปดนะคะ สวยงามมาก นี่เลย หลังนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อาจจะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ สวยงามจริงๆ ค่ะเพื่อนๆสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามต่อรองราคาได้นะคะ แค่แจ้งว่าดูมาจากคุณกิตตินะคะ เดี๋ยวทางโครงการนะคะ ก็จะลดราคาให้อีกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หกสิบห้าจุดห้า ตารางเมตรนะคะ ค่ะ ตรงนี้บันไดทางขึ้นนะคะ ห้าขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีบางขั้นบันไดให้ด้วย ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ อืม ตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ สองห้องนอน ตรงนี้จะเป็นสองห้องนอนนะคะ อืม สองห้องนอน สองห้องนอน หนึ่งห้องแต่งตัว อ่า ตรงนี้จะเป็นหนึ่งห้องแต่งตัวนะคะ ฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวเรียบๆนะคะ สโลปตามหลังคาลงไปเลย ค่ะ สองห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องครัว อ่า แล้วก็มีหนึ่งห้องแต่งตัวตรงนี้นะคะ อืม ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ค่ะ เดี๋ยวเราออกจากห้องครัวมาทะลุห้องนอน ห้องนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีห้องตรงนี้อีกห้องหนึ่งนะคะ อ่า ซึ่งเป็นห้องขนาดเล็กนะคะ ห้องนี้ทำเป็นห้องพระได้นะคะ โอเคค่ะ สรุปบ้านหลังนี้นะคะ หกสิบห้าจุดห้า ตารางเมตร แบ่งเป็นหนึ่งระเบียง สองห้องนอน หนึ่งห้องครัว อ่า แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ อ่า หนึ่งห้องพระนะคะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามต่อรองราคาได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ